นะครับการอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกมิติยกกําลังนะครับนี่ก่อนที่เราจะเข้าสู่การอินทิเกรตตัวนั้นเนี่ยผมขอเรียกนะครับขอเรียกเอกลักษณ์มาใช้ก่อนนะครับเรียกเอกลักษณ์มาทบทวนนิดนึงนะครับเอกลักษณ์ตรีโกนะครับเดี๋ยวผมจะแยกเป็นชุดชุดนะครับเอกลักษณ์นะครับนี่คือชุดของเอกลักษณ์ก็คืออันที่1เลยเนี่ยนะครับอันที่1อันที่1นนะครับเราเป็นเอกลักษณ์ตัวนี้ทุกคนรู้ดีเนาะไซน์กำลังสองของอะไรก็ตามของมุมนะครับบวกด้วยคอสกำลังสอง สังเกตครับสิ่งที่ผมเขียนคืออะไรก็ได้ในนี้แต่ต้องเหมือนกันแคปจะต้องเท่ากับเท่ากับ1เสมอทีนี้นะครับทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับเราก็เข้าไปสู่ชุดนี้ครับสมมติผมจับย้ายข้างผมก็จะได้ว่าคอสกำลังสองครับก็จะเท่ากับ1ลบ1ลบไซน์กำลังสองตัวเนี้ไว้ทำไรไอ้ตัวนี้เอาไปไว้เปลี่ยนจากคอสให้อยู่ในรูปของไซน์เขียนครับเช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันนะครับไอตัวนี้นะครับเปลี่ยนไซรูปของคอสได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้อา่าถ้าไซน์บ้างก็เป็นไซน์กำลังสองนี่ต้องต้องจำไปใช้นิดนึนะครับก็เท่ากับ1ลบ1ลบคอสกำลังสองโอเคครับตัวนี้เอกลักษณ์พวกนี้ต้องจำนะครับชุดนี้ถัดไปนะครับถ้าสมมตินะครับผมเอาไอตัวเนี้ยครับผมเอาเออผมเอาไซน์เข้าไปหารดูนะผมเอาไซน์กำลังสองเดิมทีเป็นสมนการแบบนี้นครับ คอร์สกำลังสองคือที่เขียนให้จะได้รู้ว่าโอเคมันจําไม่ง่ายจ,จําจำไม่ง่ายจำไม่ยากเนี่ยผมหารด้วยไซน์ก,นก,กำลังสองข้างสองข้างดูครับตัวนี้ก็ต้องหารด้วยไซน์กำลังสองค้างสองข้างนะครับตัวนี้ก็ไซน์กำลังสองค้างสองข้างครับมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดกลายเป็นอะไรครับมันเกิดเป็นไซน์ตัวนี้มันคือหนึ่งถูกไหมนี่ก็บวกด้วยไซน์คอร์สส่วนไซน์ไซน์คอ a n สแทนโคเซ็เซ็คอสคอสส่วนไซน์มันคือมันคือคอสเข้าใจไหมมันก็ได้คอร์สกำลังสอง ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ก็จะเท่ากับ1ส่วนไซน์ไซน์คอสแทนโคเซกโคเซกนะครับตัวน,นี้ก็เป็นโคเซกกัลลังสองครับเราก็เลยได้ความสัมพันธ์ตัวนี้ออกมาเป็น1บวกคอสหนึ่งบวกคอสกํลลังสองเท่ากับโคเซกโอเคครับได้ตัวนี้ออกมาครับ1บวกคอสกํลลังสองเท่ากับโเคเซ็กครับเพราะฉะนั้นผมเขียนในรูปของโคเซกโคเซกกัลลังสองก็เลยเท่ากับอคอสบวกหนึ่งเขนยครับโคเซกกัลังสอง ก็เลยเท่ากับ1บวกคอดกำลังสองโอเคครับตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันถ้าเราอยากหาคอร์ดกำลังสองบางเท่ากับเท่าไหร่มันก็เท่ากับโคเซกกำลังสองลบด้วย1นโอเคครับ,รบเดี๋ยวตัวนี้บางทีเราต้องเอาไปใช้เปลี่ยนนะครับเวลาเราไปเจอโคเซกกำลังสองเราจะเปลี่ยนรูปของคอดอย่างเงี้ยเราไปเจอคอดกำลังสองเราอาจจะเปลี่ยนอยรูปของโคเซกอย่างเงี้ยนะครับลักษณะแบบนั้น เพราะว่าเวลาอินทิเกรตนะครับสูตรในการอินทิเกรตอ่ะมันมันมีจํากัดใช่ไหมมันไม่ได้มีสําหรับทุกตัวนะครับเราก็เลยจําเป็นต้องลักษณะแบบนี้อ่ะถัดไปนะครับชุดนี้อีกเหมือนกันนะครับชุดนี้สมมตินะครับผมเอาสรรมการตัวนี้ตัวเดิมเลยครับเมื่อกี้ผมหารด้วยไซ์ใช่ไหมคราวนี้ผมหารด้วยคอสไซด์กำลังสองอันนี้บวกด้วยคอสกำลังสองมันก็เท่ากับหนึ่งอย่างนี้โอเคไหมครับทีนี้ผมหารด้วยคอสคอสกำลังสองนะครับนี่ก็ต้องถูกหารด้วยคอสกำลังสองนี่ก็ต้องถูกหารด้วยคอส กำลังสองเขียนนะครับคอสกาลังสองทีนี้มันได้อะไรครับตัวเนี้ยไซส่วนคอสมันได้แทนแทนกําลังสองนี่ก็บวกไปหนึ่งก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนคอสมันคืออะไรหนึ่งส่วนคอสไซน์ size, คอสแทนโคไซนเซกมันคือเซกเซกกาลังสองนี่ครับผมก็เลยได้ตัวนี้ออกมาเขียนนะผมก็จะไปเขียนว่าเซกกาลังสองมันคือหนึ่งบวกแทนเขียนนะครับมันก็ได้ว่าเซกกาลังสองเซกกาลังสองนะครับก็จะต้องเท่ากับหนึ่งบวก หนึ 1> 1่งบวกแทนกำลังสองโอเคนะครับแล้วก็ยับจับย้ายข้างไปมาแทนกำลังสองแทนกำลังสองนะครับเขียน okay, เลขก,กำลังดีนิดนึงนะครับกำลังสองยกกำลังสองนะครับก็จะเท่ากับเท่ากับอะไรเท่ากับเอ,อ่อศก์กำลังสองลบหนึ่งเรามีไว้สําหรับลายมีไว้เปลี่ยนจากเศกกำลังสองมาเป็น1เป็น1บวกแทนกำลังสองนี่ครับเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของแทน โอเคครับลักษณะแบบนั้นโอเคนะครับอันนี้คือนี่คือชุดหนึ่งครับนี่คือชุดหนึ่งถัดไปครับอีกชุดหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งก็คือเบอร์สองครับชุดเบอร์สองเป็นสูตรที่เรียกว,ว่าสูตรมุมครึ่งเท่านะครับชุดเบอร์สอง่าเบอร์สองนะครับเบอร์สองชุดเบอร์สอง จุดเบอร์สนะครับเรามีว่าอย่างนี้ครับเรามีว่า s ซายนะครับ s i n ยยกกําลังสองซายยกกําลัง 2. สองนะครับของมุมจะเท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับแล้วก็คูณอยู่กับ1นึ่งลบคอเท่าบางคนเรียกว่าสูตรมุมครึ่งเท่าหรือมุมสองเท่าเลยครับแล้วแต่ว่าจะเรียกไปข้อสังเกตก็คือว่าข้อสังเกตก็คือว่าอย่างนี้ครับจากตนี้ถ้ามันเป็น เซตามันจะเปลี่ยนเป็น2เซตาเห็นไหมครับมันเปลี่ยนจากกําลังสองเป็นกําลัง1ดีกีมันเปลี่ยนโอเคครับเช่นเดียวกันครับถ้าเป็นคอสกําลัง2 c o คอสกลังสองนะครับก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับ่กับ1บวกคอสสองเซตาโอเคครับคล้ายๆกันครับเพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากลบเป็นบวกโอเคครับสูตรพวกนี้เดี๋ยวต้องใช้นะครับ อันนี้ผมเรียกว่าสูตรมุมครึ่งเท่าแล้วกันนะเปลี่ยนจากดีกรีสอเป็นดีกรีหนเพราะว่าเวลาเราอินทิเกรตนะครับเรามีสูตรในการอินทิเกรตคอรสเรามีการสูตรเรามีสูตรในการอินทิเกรตคอร์สกำลังหนึ่งอยู่โอเคเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้มันนะครับถัดไปนะครับอันนี้เป็นชุดชุดที่3นะครับชุดที่3ชุดที่3นะครับชุดที่3ก็3คืออย่างนี้ครับเเวลาเรามีของที่ไม่เหมือนกันนะครับสมมุติผมมีทรายผมมีทรายทรายของ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน,นครับ sin sin a คูณกับ cos b สังเกตน,นะครับสูตรชุด1.2ชุดเนี่ยข้างหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับต้องเหมือนกันหมดแต่ว่าน,นี่ไม่เหมือนกันละเดี okay, ๋ยวพอไม่เหมือนกันปุ๊บนะครับมันก็จะเข้าสู่สูตรตัวนี้นะครับก็เท่ากับเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2นะครับแล้วก็ไซ n ์ของ จับมันมาลบกันจับมาลบกันนะครับแล้วก็บวกด้วย s i าของจับมาบวกกันเขียนครับสูตรตัวนี้อันนี้คือ s i ายคอคูณกันถ้า s i ายทรานะครับทรา s i รายทราย,ายคูณกับทร n ย B. ดูข้อสังเกตมันด้วยนะครับข้างหลังมันไม่เหมือนกันนะครับ1ส่วน2เหมือนกันครับตัวนี้แล้วก็จะออกมาเป็นค o s คอสลบกันนะครับคอสลบกันแล้วก็ลบด้วยคอสบวกกันคอสบวกกันนะครับอ่ะถัดไปนะครับทซายทรแล้วเหลือคอสคอสครับคอสเคูณกับคอสเบ้างคอสเคูณกับคอสบะครับก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนี่ก็เป็นคอสลบกัน a ลบ b นะครับแล้วก็บวกด้วย คอสของผลบวกโอเคนะครับตัวนี้สูตรกระจายออกมาจากผลคูณเป็นผลบวกโอเคครับนี่คือชุดนี่คือชุดเอกลักษณ์ตัวนี้ที่เราจะต้องใช้โอเคนะครับชุดเอกลักษณ์ที่เราจะต้องใช้อ่าถัดไปขอเป็นชุดของชุดของการการดิฟบ้างชุดของการดิฟชุดของการดิฟนะครับการหาอนุพันธ์เนาะอ่าชุดอนุพันธ์การเปลี่ยนตัวแปรพูดง่ายๆนะครับการเปลี่ยนตัวแปร ชุดการเปลี่ยนตัวแปรนะครับที่เราต้องใช้ชุดเปลี่ยนตัวแปรนะครับนี่เวลาเรามีตัวเนี้ยครับเวลาเรามีเอ่อเรามีการดิฟสมมติน,นะครับเวลาผมมีดิฟเ,เดี๋ยวผมลบทิ้งเนาะเออดิฟเทียบตัวแปรเอ็กตัวเงี้ยเวลาผมดิฟสา ลาดิฟไซต์ตัวนี้นะครับดิฟไซต์เตัวนี้มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะมันจะเท่ากับดิฟไซต์มันได้คอสเถูกไหมครับดิฟไซต์ได้คอสเเนาะแล้วก็ดิฟสมมติครับดิฟคอสดิฟคอสเอผมก็จะได้เท่าไหร่ดิฟคอสก็ได้ลบไซต์ลบไซต์เโอเคนะครับคราวนี้เวลาผมเปลี่ยนตัวแปรผมก็จะจับไอเนี้ยย้ายขึ้นมานี่โอเคจไหมตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลยครับก็จะกลายเป็น d d ดิฟไซต์ของผมเนี่ย ส่วนด้วย cos x เ,เท่ากับ dx อ,อย่างเงี้ยคือมองสภาพเหมือนที่เหมือนที่ผมเคยบอกการเปลี่ยนตัวแปรเลยเห็นไหมดิฟสาได้คอสอนะครับเปลี่ยนตัวแปรดิฟ sin ได้คอสเงี้ยเขีย okay, นครับเช่นเดียวกันครับตัวนี้ก็จะเขียนเป็นดิฟดิฟคอสดิฟคอส x นะครับผมก็จับย้ายข้างไปมาก็ได้ลบสาย x เยงี้ยก็เท่ากับ dx ลักษณะนี้ เนาะเช่นเดียวกันนะครับไอ้พวกอะไรนะดิฟแทนดิฟแทนนะครับดิฟแทนดิฟคอรดอะไรพวกนี้นะครับดิฟคอรมดติว like ่าผมดิฟคอรดนี่ผมเขียนก่อนนะครับดิฟคอรดจะได้รู้ว่ามันาอย่างไงดิฟคอรดครับดิฟคอรดเท่าไหร่ได้จำได้ไหมครับดิฟคอรดได้ลบโคเซกลบโคเซ็กกำลังสองอย่างนี้พอไปเขียนปุ๊บมันจะเขียนเป็นดิฟคอรดอย่างนี้เปลี่ยนตัวแปรครับเนี่ยเป็นการเปลี่ยนตัวแปรในโจทย์นี่ก็เป็นลบโคเซ็กกำลังสองที่เท่ากับ dx เขียน okay, ครับเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนตัวแปรโอเคนะอ่าผมก็จะขอเขียนเลยนะครับขอเขียนเลยแล้วกันเอาเปลี่ยนตัวแปรนี่เขียนดีดีหน่อย <c oughs> เปลี่ยนตัวแปรโอเคครับอันแรกเลยคืออันแรกเลยนะครับดิฟไซเปลี่ยนตัวแปรเป็นไซเอ็กเห็นไหมดิฟไซก็ได้คอสเอ็กเนี่ยโอเคนะครับ dx เดี๋ยว dx จะถูกเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ถัดไปนะครับดิฟคอสได้ลบสายดิฟคอสได้ลบสายผมก็ดิฟดิฟคอสนะครับดิฟคอสเอ็กนะครับดิฟคอสเอ็กก็ได้ลบสายเขียนเหมือนตอนที่ผมเปลี่ยนตัวแปรยูนะครับนี่ก็เท่ากับ dx เอ็กนะครับถัดไปครับถัดไปตัวอื่นบ้างครับตัวอื่นบ้างดิฟคอสดิฟคอสครับ ถ้าผมดิฟคอร์ดดิฟคอร์ดดิฟคอร์ด x นะครับดิฟคอร์ดก็ได้ลบโคเซกลบโคเซกคกำลังสอง x d x โอเคเนาะดิฟคอร์ดได้ลบได้ลบโคเซกดิฟแทนได้เศษกำลังสองเพราะนั้นผมขอเปลี่ยนตัวนี้มาไว้ตรงนี้เพราะว่ามันได้ลบเหมือนกันโอเคแล้ว okay, นะเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับตัวนี้เอาไว้นี่ ดิฟดิฟแทนดิฟแทนเองนะครับก็ได้ดิฟแทนได้เศกกำลังสองโอเคนะครับตัวนี้ถัดไปครับยังมีอีกใช่ไหมดิฟดิฟอะไรครับดิฟอ่าดิฟเอ่อดิฟเศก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 เศกเอก ได้อะไรจำได้ไหมครับดิฟเอกได้เอกแทนเอกเอกแทนเอกเดี๋ยวมันเอาไว้เปลี่ยนตัวแปรครับโอเคนะครับถัดไปนะครับดิฟโคเซกดิฟโคเซกเอกได้ลบโคเซกคอดได้ลบโคเซกคอรดนะครับคูณกับคอร์ดเป็นแบนี้นครับลักษณะนี้ ชุดนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เพื่อเอาไว้เปลี่ยนตัวแปรเคนะผมเขียนตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะครับไว้เปลี่ยนตัวแปรนะครับเราจะได้คุ้นเคยกับของพวกนี้นะครับแต่ถึงึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวผมก็ไปเขียนให้ใหม่อีกทีนึงนครับเราจะได้แบบเออจำจำมันได้นะจะได้จํามันได้